เป็นคนใจกล้าเกิดมาท้าความตายเป็นยอดคนผู้ยิ่งใหญ่
ถ้าพ่อเขี้ยวไม่ใจร้อนก็คงไม่เป็นแบบนี้ โชคยังดีที่โดนแค่แรงอัดไม่โดนสะเก็ดระเบิด
ไอ้ยอดกับเสือไพรมันทำลูกชายฉันขนาดนี้ มันจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้
พ่อเลี้ยงไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ ผมจะตามล่าไอ้ยอดกับไอ้เสือไพรมาให้พ่อเลี้ยงเอง
ถ้าสารวัตรทำสำเร็จ อยากได้อะไรฉันจะให้
ขอบคุณครับพ่อเลี้ยง
เสือเหมแน่ใจนะว่าไอ้ยอดมันเป็นคนของเสือไพร
แน่ใจ
ถ้าอย่างนั้น สารวัตรออกหมายจับไอ้เสือยอด
ได้ครับพ่อเลี้ยง
เฮ้ย
อะไรวะเฮ้ย
ทำอะไรกันวะ
ไหนนี่ลงไป เฮ้ย เอาอย่างมาเทียดเนี่ยฮะ
แบะทำไมวะ
เฮ้ย
นี่พวกลุง ไปไหนกันมาเนี่ย
ก็ ไป
เมื่อคืนพวกข้าเมาหนัก หลับอยู่ฝั่งขนุน มีอะไรกันเหรอ
นี่ พวกเองยังได้บ่ได้ตอบเลยว่าเอาอย่างมาติดนี่
ป้ายประกาศจับ
ป้ายประกาศจับ จับอะไรวะ
เฮ้ยจับ ไอ้ยอดสะอาดยิ่ง
ทำไม ทำท่าตกใจขนาดเนี้ย รู้ใจเสือยอดหรือไง
ยอดสะอาดยิ่งใครจะไปรู้จักวะ ไม่ใช่ญาติโกโหติกาพวกข้านี่วะ
เฮ้ย ฉันโดนของพ่อหายวับไปกับตา เห็นแล้วใจมันจะระเบิด
พ่อไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ยังไงเราก็ออกหมายจับไอ้ยอดไปเรียบร้อยแล้ว และผมก็มั่นใจว่าจะต้องมีคนอยากได้เงินรางวัลนำจับแน่นอนครับ
ขอให้มันเป็นอย่างที่แกพูดเถอะ
มั่นใจได้เลยครับพ่อ เพราะว่ายังไงตอนนี้เนี่ยเสือเหมและก็คนของเราได้ออกตามหาไอ้ยอดกันทั้งหมด แม้กระทั่งสารวัตรธนูก็ยังออกตามหาไอ้ยอดเหมือนกันครับพ่อ
สารวัตรธนูนะมันไม่ได้อยากได้เงินหรอก แต่มันทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาใจพ่อ มันเป็นโชคดีของเราที่สารวัตรธนูเนี่ยหลงกิ่งแก้วซะจนหัวปักหัวปั๊ม
แล้วนี่นางมาริกาไอ้ยอดมันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนของมันวะ
มันก็คงจะหลบอยู่ในป่าพวกกะนะ นี่ ดูป้ายประกาศจับติดเต็มบ้านเต็มเมืองอย่างนี้เนี่ยไผ่มันจะกล้าโผล่หัวออกมาวะ
นั่นนะสิ
ข้าว่าถ้าจะช่วยเหลือไอ้ยอดนะ เฮาเนี่ยต้องตัวหาเสียธนงถึงป้าก่อนเพราะว่าไอ้แจ้ไอ้โต้งบอกว่าตั้งแต่เสียธนงหายตัวไป ปั่นนี้อะไรยังบ่ป้าตัวเธอเลย
เหรอ งั้นเราลองไปบ้านเสียธนงดูก่อนดีกว่า เผื่อว่าแกจะกลับมา ดีดีดีไปเว้ยไป
ไม่เห็นวี่แววไอ้ยอดเลยครับสารวัตร
ฉันว่ามันไม่กล้าโผล่หัวออกมาแน่
แล้วเราจะไปตามหาไอ้ยอดกันที่ไหนครับ ตอนนี้เสียธนงอยู่ในมือเรา ส่วนไพลินก็อยู่กับไอ้ยอด ถ้าฉันเป็นไพลิน ฉันคงทิ้งพ่อไปไม่ได้
งั้น เราลองไปดักที่บ้านเสียธนงดีไหมครับ เผื่อพวกมันจะโผล่มา
ถ้าอย่างนั้นแกสองคนล่วงหน้าไปก่อน ฉันจะไปบอกพ่อเลี้ยงบัญชากับคุณเขี้ยว แล้วจะรีบตามไป
ได้ครับสารวัตร ไปเจิด
ไอ้โต้ง ทำไมยังไม่มีใครกลับมาเลยวะ
ยังไงพวกเราก็ต้องรอไอ้แจ้
ข้าว่าพวกเราไปตามหาที่อื่นดีไหม
เออก็ดีเหมือนกันเว้ยแจ้ไป
ผมตั้งรางวัลนำจับเอาไว้สูงสักขนาดนั้นทำไมถึงจับไอ้ยอดไม่ได้ แล้วเมื่อไรผมจะได้โฉนดคืน
พ่อครับใจเย็นก่อนก็ได้ครับ
เราเพิ่งติดประกาศไปวันนี้อีกไม่นานคงจับไอ้ยอดได้ครับ
แล้วสารวัตรมีวิธีไหนที่จะจับไอ้ยอดได้เร็วกว่านี้ไหมครับ
ผมส่งไอ้จงกับไอ้เจิดไปดักรออยู่บ้านเสียธนงแล้วครับ
คนไม่รักตัว ไม่กลัวตายอย่างนางไพลินเนี่ย มันไม่ทิ้งบ้านแน่นอน สารวัตรพูดถูก
ได้ครับพ่อ เดี๋ยวผมจะไปเองครับ
แมงเม่ายังไงมันก็ต้องบินเข้ากองไฟ
เฮ้ย พวกจะไปไหนกันวะ
พวกฉันกำลังตามหาเสี่ยธนงกับคุณไพลินอยู่จ้ะ
ไอ้ยอดน่ะ มันไปช่วยคุณไพลินเอาไว้แล้วก็ปาหนีเข้าป่ามันลึกปูดแล้วแต่มันต้องเป็นห่วง
จะไม่เป็นห่วงได้ยังไงล่ะลุง ก็ไอ้ยอดอ่ะมันถูกทางการประกาศจับ และตำรวจอ่ะก็ตามล่าตัวโจรอย่างไอ้ยอดอยู่แล้วอย่างเงี้ยคุณไพลินก็แย่ดิ
ไอ้ยอดมันโดนตามล่า เพราะว่าพ่อเลี้ยง ใส่ร้ายมัน
นี่ไอ้ยอดมันมีฝีมือคุณไพลินอยู่กับมันน่ะ จะได้ก็ต้องปลอดภัยอยู่
ใช่
เอ้ยแล้วเสียธนงอ่ะ
ถ้าพวกข้าเจอเสียธนง พวกข้าจะพามาให้เอง
ขอบใจลุงทั้งสองมากนะจ๊ะ ไปแจ้
เจอเสียคุณไพลินไหมครับพี่แจ้พี่โต้ง
ถ้าไม่เจอเสียกับคุณไพลิน แล้วพวกเราจะทำไงกันต่อล่ะครับ
นั่นน่ะสิพี่
ใจเย็นก่อนทุกคน
เอางี้ วันนี้กลับกันไปก่อน ถ้าได้เรื่องยังไงพวกฉันจะไปบอก
ได้เปลี่ยนงานใหม่กันกับคราวเนี้ย
ไอ้บ้าพวกนี้ไม่รู้จักบุญคุณคนซะเลย
นี่ดีนะที่ก่อนเกิดเรื่องอ่ะคุณไพลินจัดการเรื่องเงินเดือนไว้หมดแล้ว